นะก็ ขอเจริญพรนะ ญาติโยมสาธุชนทุกคนท่าน นะนั่งตามสบายนะ เดี๋ยวต่อไปก็ฟังนะนะธรรมะนะสักเล็กน้อยนะ เพื่อกระตุ้นนะกระตุ้นในแนวทาง ของพระศาสนากัน โยมอย่าลืมนะแนวทางของพระศาสนาเนี่ย มีหน้าที่อย่างเดียวนั่นแหละ เหตุจังใดมันจะสิ้นภพจบชาตินะจะบ่กลับมาเกิดอีก นะสาเหตุนะที่คนเฮากลับมาเกิดอีกก็เพราะกิเลสนั่นแหละ นะฉันเรียกว่าเชื้อนะมันมีเชื้ออยู่ อีหยังเป็นเชื้ออีหยังเป็นภพเป็นชาติ นำสัตว์โลกมาเวียนว่ายตายเกิด พระองค์ก็จำ จำแนกออกให้เป็นกิเลสนะนะกิเลสต่างๆไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความโลภนะความหลง ไอ้ตรงนี้แหละเป็นเชื้อเป็นเหตุนะ นะ นำเฮามาเกิดนะได้รับวิบากกรรมก็เพราะเพราะกิเลสนี่แหละ นี่ กิเลสก็ส่วนหนึ่งความโง่ความหลงก็ส่วนหนึ่ง ความยึดมั่นบ่ยอมถ่ายถอนออกก็ส่วนหนึ่ง นี่บางคนมีกิเลสนะ แต่เมื่อรู้จักนะกิเลส แล้วก็พยายามถ่ายถอนออกไป นะ หมายความว่าอย่างหมายความว่าเวลากิเลสมันทำงานเนี่ย นะเวลาเรารู้เนี่ยรู้ตัวรู้เท่าทันมันเนี่ย พยายามนำมันออก บ่แม่นสนองมันนะ ไอ้คนส่วนมากเนี่ย นะเวลามีกิเลสเกิดขึ้นแล้วเนี่ย แทนที่จะนำกิเลสที่อยู่ในจิตใจของตัวเองออกไป เปล่านะโยม มันกลับสนองกิเลสเจ้าของอ่ะ เช่นยกตัวอย่างเหมือนความโกรธนะ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นแล้ว เมื่อรู้ตัวว่าโกรธ แทนที่จะนำกิเลสคือความโกรธออกจากตัวเองนะ แทนที่เขาจะทำแบบนั้นนะ เขากลับไประบายความโกรธนะ ใส่กับคนใส่กับสัตว์ เปล่งวาจาเป็นการกระทำต่างๆออกไป สุดท้ายก็ ก็กลายเป็นภพเป็นชาติ เห็นบ่ ไอ้ตรงนี้แหละ นะพวกเขาจะต้องมาพิจารณามาย้ำกัน ถ้าบ่พูดเรื่องกิเลสแล้วจะไปพูดเรื่องอิหยังล่ะ ถ้าบ่สาธยายโทษของกิเลส จะไปสรรเสริญมันหรือ มันจำเป็นจะต้องย้ำโยมนะผู้ใดที่ มีธรรมะเป็นแก่นสารเนี่ย นะย่อมเน้นหนักในการละกิเลส พูดเรื่องกิเลสอยู่เนืองๆนะเหมือนกับอาตมายกตัวอย่างเรื่องความโกรธนี่แหละ นะเมื่อโกรธแล้วก็เฮ็ดจังใดมันจะดับไฟคือความโกรธลงไปได้ มันก็ต้องคิดค้นหาวิธี ในการที่จะดับ นะบ่แม่นนะไป สนองมันนะบ่แม่นไปเติมเชื้อมัน นะบางคนนะโอ้เกิดเกิดความโกรธกันมาแล้วเกิดความบ่พอใจกันมาแล้ว นะแทนที่จะหยุดแล้วก็ดู ดูว่าตอนเนี้ยไฟคือความโกรธเนี่ย นะโทสะคินี่นะไฟคือโทสะเนี่ย มันเผาลนจิตอยู่เนี่ย เหตุจังใดมันจะดับ นะการดับไฟเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายขนาดโยม นะขึ้นอยู่กับพลังสติปัญญาของญาติโยม บางคนดับไฟความโกรธโดยการบ่เติมเชื้อเขา รู้จักว่าบ่เติมเชื้อเขาเหมือนกับเฮาก่อฟืนอ่ะก่อกองไฟอ่ะ มันจะมีไม้ฟืนไม้หยังนั่นล่ะเอามาสุมมันกับลุกพึบขึ้นมา อ่าบางคนเออเมื่อมันเมื่อมันมีเชื้อแล้วมันมีนั่นแล้ว เฮาบ่ต้องเติมเชื้อเขา เดี๋ยวมันก็ดับของมันเอง นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะ นะวิธีดับไฟของโทสะเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเหมือนกับการคล้องเรือนน่ะ ผัวเมียทะเลาะกันนะเออมันเป็นเรื่องธรรมดา นะพอความถือใจบ้างบ่ถือใจบ้างกลายเป็นความโกรธเกิดขึ้น เออ ภรรยาโกรธให้สามีเอ้าภรรยาหลีกออกจากบ้าน เออผ่านไป สองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วผ่านไปครึ่งวัน นะเมื่อบ่มีแนวเติมเชื้อขึ้นไฟที่ความโกรธที่อยู่ในใจปุ๊บ มันก็ค่อยเย็นลงเย็นลงเย็นลงสุดท้ายก็กลับขึ้นมาก็ เป็นปกติ สามีก็เหมือนกันละสามีเมื่อภรรยาหลีกไปแล้ว นะมันก็บ่มีการเติมเชื้อเขา ใจมันเย็นเขาเรียกว่าใจเย็น เมื่อใจมันเย็นแล้วเวลาธรรมะปุ๊บ มันก็ดีขึ้นเห็นบ่ อันนี้ก็เหมือนกันแหละเหมือนกับญาติโยม เวลาญาติโยมนะมารู้จักกิเลสคือโทสะ กิเลสที่อยู่ในจิตใจของโยมนะโยมรู้ตัวว่ามันมีกิเลสละ เออยิ่งคนเราเนี่ยมีมีกิเลสมากเนี่ย นะควรจะต้องระวัง นะระวังตัวเองนะบ่แม่นระวังคนอื่น ระวังคนอื่นก็ส่วนหนึ่งระวังตัวเองก็ส่วนหนึ่ง เพราะกิเลสตัวเองเนี่ยมันมาก นะสังเกตดูง่ายๆนะคนใดที่มีกิเลสนะที่มันรุนแรงเนี่ย อีหยังผ่านมากระทบบ่ได้นะ มันจะแสดงอาการเลยแหละแสดงอาการ อ่า บ่ว่าจะเป็นทางการกระทำหรือว่าทางคำพูด แม้กระทั่งดวงตานะเวลาตามันเห็นอีหยังพวกนี้มันจะค่อย มีแต่ความปฏิฆะขุ่นเคืองทันทีเลย เออเพราะมันบ่ชอบใจ นะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องให้เป็นไปได้ดังใจทั้งหมด นี่คือผลงานของกิเลส นะแต่แต่ที่นี่บัดนี้ นะเมื่อมีแนวมากระทบบัดนี้ นะเขาก็จะ ไปตำหนิติเตียนว่าโอ้เป็นเป็นเพราะคนนั้นเพราะนี่ จนสุดท้ายจนลืมไปว่าเนี่ย กิเลสของเรานี่แหละ มันตัวร้ายที่สุดเลย เออบ่แม่นว่าคนอื่นบ่มีกิเลสนะต่างคนก็ต่างมีกิเลส เฮ็ดจังไดจะระงับไอ้ไอ้กิเลสที่อยู่ในใจของเราได้ ประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงนี้โยม นะพวกเราจะทำอย่างไรเนาะ นะถึงจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องมาอาศัยรูปแบบในคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อาศัยพระธรรมของพระองค์ เหมือนกับการนั่งสมาธิเนี่ย นั่งสมาธิบ่เห็นคนอื่นบ่เอาตาไปดูคนอื่นบ่เอาหูไปฟังเสียง บ่พูดบ่คุยกับคนอื่นกิเลสจะทำงานบ่ล่ะ บ่ กิเลสมันจะบ่ทำงานเลยโยมเพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่มีเชื้อให้มันมาเติมเขา เพราะว่าตอนเราโยมนั่งหลับตาเนี่ยเอาเหมือนกับโยมนั่งหลับตาตอนเนี้ย โยมบ่เห็นหยังนะโยมเห็นแต่จิตเห็นแต่ อ่ารูปนามขันธ์ห้าของโยมตอนเนี้ย มีความรู้สึกมีความจำมีความคิดที่มันวิ่งวุ่นอยู่ในจิตเนี่ยแต่โยมบ่เห็นคนอื่นนะ การที่โยมจะไปทะเลาะกับคนอื่นเนี่ยจึงบ่เกิดขึ้น นักบวชหรือว่าสมณะเนี่ย จึงชอบนะทำสมาธิกัน ชอบปฏิบัตินะชอบอยู่เงียบๆชอบแสวงหาแต่ที่ที่มันวิเวก นะคือมันเงียบสงัดแหละมันบ่ต้องมีการกระทบไหล เมื่อ เมื่อพวกท่านแล้วนั้นเนี่ย นะเขามาปฏิบัตินะในจุดๆนี้ปุ๊บเนี่ยท่านก็จะพยายามนำกิเลส ขุดคุยหารากเหง้าหา บ่อหาที่เกิดของมันว่า กิเลสมันเกิดมาจากหยัง โอ้ เกิดไปเกิดมาไล่ไปไล่มาอ๋อมันเกิดเพราะการยึดนี่แหละ ยึดในสิ่งที่มันปรากฏ นี่ยึดในเพราะว่าจะเป็นยึดในทางรูป ยึดในทางความคิดยึดในทางความรู้สึกยึดในอดีตที่มันผ่านมาแล้วไอ้ตรงนี้แหละมันทิศมาก่อกวนจิตให้จิตวุ่นวาย นะให้จิตเล่าร้อนอยู่ตลอดเวลาเอาลองมายึดมันติ มันอยากคิดก็ปล่อยมันคิดไป นะมันอยากระลึกอีหยังขึ้นมาก็ปล่อยมันระลึกไปบ่ต้องไปสนใจมัน บ่ต้องไปให้ราคาบ่ต้องไปตอบโต้กับมัน ดูซิมันจะ พูดของเก่าอยู่บ่ อาตมาก็บ่เห็นว่ากิเลสมันพูดแต่ของเก่านะมันก็นำเสนอของใหม่ไปเรื่อยนะ วันหนึ่งเป็นจังหนึ่ง เมื่อเมื่อวันอีกวันหนึ่งเป็นอีกจังหนึ่งน่ะ นั่นแหละโยมนะ เหมือนกับเมื่อวานกับเมื่อเนี่ย ต่างกันบ่ เออเมื่อวานในคนบางคนอาจจะเกิดความปลาบปลื้มปิติยินดี นะระลึกถึง คำสอนของพระพุทธเจ้าระลึกถึง นะวันที่พระพุทธเจ้านะอุบัติตรัสรู้ นะแล้วก็พระองค์ทรง นะแสดงธรรม นะรู้ถึง นะความหมายใจความของพระศาสนาเกิดความปลาบปลื้มปิติยินดี พอผ่านวันนั้นมาปุ๊บจิตบ่เหมือนเดิมละ เห็นบ่ ไอ้ตรงนี้แหละเวลาญาติโยมเนี่ย มาโยมมาสังเกตมาพิจารณามาศึกษาเบิ่งโยมจะเห็นเลยว่า โอ้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะเป็นแบบนี้จริงๆโยม นะคนส่วนมากเนี่ยเวลานักปฏิบัติทั้งหลาย ผู้ที่ใครอยากจะศึกษาอยากจะดับทุกข์เนี่ย จึงบ่จำเป็นจะต้องไป ไปดูที่ตรงอื่นเลย ดูที่ตัวเราเนี่ยแหละทุกข์มีเนี่ยพอมีเรา บ่ได้อยู่ใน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 คนอื่นเลย ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากเราสร้างกันมาเอง ถ้าปัญญาหน่อย นะปัญญาหน่อยตามกิเลสว่าท่านทุกข์มันก็เกาะกลุ่มจิต ทำให้จิตเล่าร้อนทำให้จิตสับสนวุ่นวายเกิดการดิ้นรน อยู่ตลอดเวลา นะคนใดมีปัญญามากรู้เท่าทันกองกิเลส สามารถทำกิเลสที่อยู่ในจิตใจมันระงับไปโดย โดยอาศัยพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า นะที่พระองค์ประทานไว้ให้เช่น บางคนชอบทำอานาปานสติ บางคนชอบพิจารณาอสุภะ บางคนชอบดูเวทนา บางคนชอบพิจารณาจิตนะจิตก็สักแต่ว่าจิต ธรรมก็สักแต่ว่าธรรม หรือจะหยิบเอาสติปัฏฐาน นะขึ้นมาเป็นเครื่องพิจารณา สติปัฏฐานสติเป็นฐานในการพิจารณาอยู่สี่อย่าง ได้แก่การพิจารณากาย พิจารณาเวทนา พิจารณาจิต พิจารณาธรรม เขาเรียกว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ นะเอาไว้ยังเอาไว้นี่แหละเป็นเครื่องอยู่ของของจิตสตินี่มันระลึกขึ้นมา บ่ให้มันไป ซอกแซกหรือว่าไปหาเก็บเกี่ยวเอาอาสวะต่างๆมาทับถมในจิตอีก นี่ นักปฏิบัติผู้ที่ต้องการความหลุดพ้นจะต้องเน้นย้ำตรงนี้ นะแต่ก่อนอาตมาก็บ่อยากพูดนะไอ้เรื่องจังซี่ แต่ แต่เมื่อมาอยู่ในสำนักของหลวงพ่อวิระเพิ่นบ่ได้สอน สอนให้เฮาชวนเกิดบ่ได้สอนให้โยมเนี่ยตามหาเหยื่อตามหาบุญ นะผู้ใดไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิระเนี่ยจะรู้จุดมุ่งหมายอยู่อย่างเดียว นะอาตมานึงเป็นก็เป็นหนึ่งในนั้นล่ะของ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อวิระ เพราะหลวงพ่อวิระเพิ่นจะสอนทางเดียวคือทางพระนิพพาน เพิ่นจะบ่สอนทางเกิดนะ ผู้ใดจะตามหาเหยื่อก็ก็แล้วแต่นะแต่ แต่อาตมาเนี่ยถือจริตนิสัยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถ้าบ่ถือจริตนิสัยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย บ่สามารถ อยู่ในสำนักของหลวงพ่อได้ เพราะหยังเพราะว่ามันจะขัดกัน เมื่อขัดกันแล้วก็ เป็นอย่างไรล่ะจิตมันบ่น้อมมาในธรรมเมื่อจิตมันบ่น้อมมาในธรรมปุ๊บมันก็มีปัญหาละบัดนี้ เออมันก็ตั้งคำถามตั้งข้อหา ของครูบาอาจารย์ละ เนี่ยเหมือนกับกรรมฐานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนเป็นไปเพื่อพระนิพพานเนี่ย เหมือนกับคำว่าระวังจะมีเรา เอออย่ามีเราอย่าหาเรื่องอย่าปรุงแต่ง เออไม่ต้องไปอธิบายเขา คำคำพูดสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าแปลเป็น ภาษาทางธรรมเนี่ยเป็นคำที่น้อมไปในทางพระนิพพานทางนั้นเลย แต่คนส่วนมากผู้ที่ นะบ่ยังบ่ได้พิจารณา ให้มันเน้นหนักเนี่ยก็จะบ่เข้าใจ เนื้อหาหรือว่าความหมายที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเน้นย้ำ แม้กระทั่งการละอุปทานขันธ์ คนใดที่ให้ความสำคัญกับการละอุปทานขันธ์ นะบ่มีเล่า ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นบ่ยึดในสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว นะ คนที่เข้าใจเนื้อหาคนนี้เขาจะกราบลงอย่างสุดหัวสุดหางเลย เขาจะคอยระวังว่าจะมีเล่าขึ้นมาบ่ นี่ คนบางคนบ่ได้ฟังคำนี้ก็สับสนแน่จักหน่อยๆ เพราะ เพราะคนบางคนเนี่ยยังบ่ได้เข้าถึง การภาวนาขนาดนั้นแต่ แต่ก็บ่ใช่ว่าจะบ่มีคนที่ที่เข้าบ่ถึงนะ คนที่เข้าถึงเนี่ยต้องใช้เวลานานต้องอาศัยความเพียรต้องอาศัยการ ภาวนาเนี่ยเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าคนบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมีธาตุขันธ์เดียวกันคือจะต้องไปนิพพาน นะคือทางคนที่จะไปนิพพานเนี่ย นะอาตมาเคยฟังธรรมะของหลวงพ่อวิระ กันเก่าๆตั้งแต่สมัย อ่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลวงพ่อท่านย้ำอยู่เสมอ นะไอ้ที่หลวงพ่อเทศไปจะมีคนเข้าใจสักกี่คนเนาะ เอ๊ะอาตมาก็พิจารณาดูเอ๊ะทำไมหลวงพ่อท่าน ถึงย้ำเรื่องนี้ พอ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 มาพิจารณาตามแล้วเออมันจริงนะ หลวงพ่อพูดไปจะมีสักหยิบมือนึงหรือว่าสัก ประมาณนึงอ่ะกลุ่มก้อนนึงที่เข้าใจ ส่วนอีกกลุ่มก้อนนึงเขาก็ฟังอยู่แต่เขาก็ยังบ่เข้าใจ เออในสร้างที่ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเพิ่นพูดขึ้นมาเพิ่นอธิบายขึ้นมา ไอ้เรื่องนี้จึงสำคัญมากเลย สำนักของหลวงพ่อวิระเนี่ยจะเป็น เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะจะว่าอวยก็ว่าได้เด้อนะแต่สำหรับอาตมาอาตมาว่าเนี่ย มันถึงจริตละ ดับทุกข์ได้จริงโยม นะเมื่อทุกข์มีเนี่ยมันจะต้องมีคนที่เป็นทุกข์ หาคนให้เจอแล้วก็ทำลายไอ้คำว่าคนออกไป ไผทุกข์นะหลวงพ่อถาม ไผทุกข์เล่าทุกข์ เอาเล่าอยู่ตรงใด นี่หลวงพ่อจี้นะสมัยก่อนเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อนะเรียนกรรมฐานจากหลวงพ่ออยู่ หาพรรษาเนาะ ก่อนที่เพิ่นจะปล่อยออกมาเนี่ยก็เรียนกรรมฐานจากหลวงพ่อ ไผทุกข์ ว่าเล่าเล่าอยู่ตรงใดหลวงพ่อถาม เออมันบ่มีเล่านะ เออทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้น นะของรูปและนามเท่านั้นเกิดดับเกิดดับบ่มีเล่าอะไร เออไอ้เฮาเอาเก็บมาละนะเก็บมาคิด เอ๊ะนี่หลวงพ่อเพิ่น เพิ่นทำไมถึงพูดจังซั่นนะไอ้เฮาก็มานั่งภาวนาแล้วโอ้ มานั่งหลับตาลงไปเอาลองบ่จินตนาการเขาบ่ต้องอธิบายเขาดูสิ นี่กรรมฐานง่ายๆ เออนั่งสมาธิลงไปค้นหาคำว่าเล่าอยู่ตรงใด หลวงพ่อให้จับเอาจับผมผมแม่นเล่าอยู่บ่ ขนหรือ ผมหรือฟันหรือหนังหรือเนื้อหรือเอ็นหรือ ตรงใดที่เป็นเล่า เมื่อมานั่ง มานั่งเราก็พิจารณาไปเนี่ย จึงได้เข้าใจว่าโอ้นี่มันมีแต่การที่ปรุงแต่งขึ้น มีแต่ของสมมติขึ้นทั้งนั้นเลย คันลองบ่สมมติเขาเขาก็เป็นสิ่งที่มันปรากฏ แม้กระทั่งนั่งหลับตาลงไปเนี่ยผัวอยู่ไส เมียอยู่ไสลูกอยู่ไส ย้อนโยมลองนึกภาพตามอาตมานี่คือของจริงนะอาตมาบ่เอาของปลอมมาเว้านะ นะสำหรับคนที่จะเชื่อก็เชื่อคนใดที่อ่าบ่บ่บ่พิจารณาตามกันแล้วแต่นะ นะแต่อาตมาจะเน้นย้ำตรงนี้แหละนะเน้นย้ำว่าเนี่ย สิ่งที่เฮาพยายามศึกษาพยายามปฏิบัติเนี่ย นะปฏิบัติเพื่อให้เข้าใจในตรงตรงนี้แหละ นะแม้กระทั่งสมมติกับวิมุตติ นะสมมติคือสิ่งที่ นะปรุงบัญญัติกันขึ้นมาขึ้นเฉยๆ ส่วนวิมุตติคือทางที่มันพ้นจากไอ้ตรงนี้ไปแล้ว เหตุใดเฮาจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไป นี่แหละถ้าคนใดเข้าใจ นะในตัวปฏิบัติในคำสอนของพระพุทธเจ้า บ่ว่าจันจะเจริญกรรมฐาน ในการยืนเดินนั่ง นะท่านก็จะอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่า นะ กรรมฐานนะที่เป็นไปเพื่อในการชวนเกิดเนี่ย นะท่านจะต้องเข้าใจมัน เหมือนกับการตามหาเหยื่อ เออต้องทำพิธีกรรมหรือต้องทำพจน์วัดบางอย่าง แล้วเพื่อให้ได้นะ ให้ได้สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการอันนั้นแหละมันจะเป็นกรรมฐานที่ชวนเกิด ต้องเข้าใจนะกรรมฐานมีอยู่สองอย่างนะกรรมฐานที่เป็นไปเพื่อการเกิดกับกรรมฐานดับทุกข์ เออเหมือนกับหลวงพ่อนั่นแหละเตือนอาตมาย้ำอาตมาอยู่ อยู่เนืองๆนะนะอาตมาก็บ่ได้ว่าตัวเองเนี่ยโอ้เก่งกล้าหลายบ่แม่นนะ นะอาตมาก็พยายามศึกษาเห็นจังไดก็เอามาเล่าปั่นกันฟัง เออบางครั้งบางคราวเนี่ย นะจริตนิสัยของโยมอาจจะตรงกันเหมือนกับอาตมาก็ได้ เพราะอาตมาพูดไปโอ้ดิฉันก็เป็นเหมือนกันเจ้าค่ะ เนี่ยดิฉันกำลังปฏิบัติเพื่อละลายตัวตนอยู่ บางครั้งบางคนก็ปฏิบัตินะละลายความเป็นเรา ระวังจะมีเราขึ้นมาเกิดขึ้นเนี่ย นะกวาดตาดเข่าห้องสวมซักเสื้อผ้าหรือนอนอยู่ดูลมหายใจต่างดูซิมันจะมีเล่ากันมาบ่เนี่ยฝึกสติโยงสีอยู่เนืองๆเนืองๆไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะนักปฏิบัติหรือว่าผู้ที่ต้องแสวงหา การหลุดพ้นเนี่ย นะก็จงเรียกเอากรรมฐาน นะที่มันเข้ากับตนเอง กับความเชื่อของตนเอง เหมือนกับคนบางคนเนี่ยเอ่อเพิ่นมีความเชื่อ นะเชื่อว่าต้องปฏิบัติจังซี่เหมือนกับสำนักครูบาอาจารย์เนี่ย มีหลายสำนักนะ นะแต่ว่าแต่ละสำนักก็สอนไปในทางที่จะ ที่จะดับทุกข์นั่นแหละ นะแล้วก็มีพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็จะไปเลือกเอากรรมฐาน ที่ มันตรงกับ จริตนิสัยของตนเอง นะคนใดที่ตรงกับจริตนิสัยของตนเองก็เมื่อเข้าไปสู่สำนักนั้นแล้วก็ปฏิบัติ เจริญจิตตาภาวนาเนี่ยจิตมันจะเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว เนี่ยเหมือนตรงนี้แหละนะคนใดที่เข้าใจ นะในการปฏิบัติก็ขอให้พิจารณาดู นะขอย้ำเด้ออาตมาบ่บ่บ่เว้าเอาใจโยมนะ นะคนใดรับใดก็คือรับนั่นแหละคนใดรับบ่ได้ก็ก็บ่ต้องฟังก็แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้เก็บไปคิดพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะ อ่ะเอาละนะโยมพูดมาอีกว่าสมควรแก่เวลาขอยุติการ บรรยายธรรมะไว้แค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ
สาธุ สาธุ